เฮ้ยพีระมิด ในนั้นพื้นก็สั่นสะเทือนแล้วก็มีเกาะปรากฏทางทิศตะวันออก ฉันรู้สึกประหลาดใจจริงๆ ฉันฆ่าบอสแล้วดึงคันโยกในห้องของบอส มันจะต้องเป็นเรื่องนั้นแน่ๆจิสคุณนี่น่าทึ่งจริงๆ โอ้ขอบคุณ ฉันจะไปเช็คที่เกาะนั้นสักหน่อย แต่เราจะไปที่นั่นได้ยังไงอะสามารถหาวิธีได้ เควินดูเจ้าหลอนนี่สิ ฉันพบมันในห้องของเจ้านาย หมายถึงบอสใช่ไหม นี่คืออะไร มีส่วนผสมของสารละลายอยู่ข้างในนั้น ฉันไม่รู้มันคืออะไร แต่มันดูเหมือนเป็นสิ่งที่สำคัญนะ ใช่ เพราะมัน drop จากบอส โอเค ฉันจะใส่มันไว้ในหีบ ไอ้อะ ผู้เฒ่า สวัสดีแมวน้อยน่ารัก ฉันไม่ได้ดูเหมือนฉันอยู่ที่นี่จริงๆใช่ไหม วิศวกรคือ สมมุติว่าฉันขายพิมพ์เขียวล่ะ พิมพ์เขียว พิมพ์เขียวเพื่ออะไร สรุปเสียงฉันเป็นไงวะเนี่ย หากต้องการไปอีกเกาะหนึ่ง นายก็ต้องการสะพานไม้ใช่ไหมล่ะ ฉันมีแบบแปลนสำหรับด่าน ด่านฟ้าไม้คืออะไรวะ สะพานไม้สิ ให้ฉันดูหน่อยไม่ได้เหรอ ฉันมีภรรยาผู้หิวโหยและแมวอีกสองตัว ทำไมต้องเป็นแมววะ คุณต้องการดูพิมพ์เขียวดาดฟ้าหรือไม่ งั้นเราขอดูก่อน สวัสดีอีกครั้ง คุณต้องการซื้อพิมพ์เขียวหรือไม่ ฉันมีภรรยาที่หิวโหย หยุดนะ ถ้าคุณไม่ต้องการจะซื้อพิมพ์เขียว ฉันก็จะแสดงทางอื่นให้ดู ฉันจะมอบสำรับที่ฉันทำไว้ให้กับคุณ ในทางกลับกันคุณก็ต้องดูโฆษณารายการ เท่าไหร่ ค่อนข้างน้อย และตั้งแต่บทต่อไปทุกครั้งที่คุณเข้ามาในดันเจียน จะมีโฆษณาเล่น มาเร็ว ฉันมีภรรยา แมวของฉันขี้เกียจมากแต่ทำไมคุณถึงขยันจัง แมวเป็นสิ่งมหัศจรรย์ แม้จะไม่ได้อาบน้ำมันก็สะอาดมาก อันนี้จริง แมวของฉันชื่อมารุ และดูเหมือนคุณ ฉันหวังว่าคุณจะมีชีวิตที่สวยงาม นั่นคือสิ่งที่คนรักของฉันได้พูดเอาไว้ ผมต้องดูโฆษณาอย่างนั้นเหรออ่ะถือว่าสนับสนุนผู้พัฒนา ในที่สุด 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 บ๊ายบาย เจ้ย ดาดฟ้า ดาดฟ้าหน้าดำ อันนั้นขวานฟ้า ไอ้ลุง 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 คุณได้เลือกเส้นทางที่ยากลำบาก ฉันจะอยู่ข้างคุณเสมอ คราวนี้ฉันจะให้ของขวัญกับคุณ คุณต้องการสะพานเพื่อไปเกาะต่อไปใช่ไหมล่ะฮะ ฉันหวังว่าคุณจะมีการเดินทางที่ดี เสียงลุงกับเสียงผมไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เลยนะลุง ขอบคุณ สรุปเสียงใครเป็นเสียงใครวะเนี่ยลืมไปหมดแล้ว ไม่นะ ไม่เป็นไรลุง ผมยกโทษให้ลุงได้เพราะลุงเป็นทาสแมวเหมือนกัน แมวของฉันตัวใหญ่มาก เหมือนคุณ โอเคลุงเตรียมตัวลงไอ้นี่ได้เลย ได้ออกทะเลไปหาวันพีซ ลุงจะเป็นลุงที่ไวที่สุดในมหาสมุทรแคริบเบียน พอแล้วลุงขี้เกียจคุยวะ เอาละทะเลทรายอุ๊ย สวัสดีเจ้าผี ไม่ใช่ข้าไม่ได้จะคุยกับกระดูก
โอ้ แมว ฉันคอสเตอร์ ยินดีที่ได้พบคุณ ฉันจำไม่ได้ว่ามันนานแค่ไหนแล้วตั้งแต่ฉันไม่ได้เห็นสิ่งมีชีวิตที่นี่
ฉันชีสฉันอยู่กับเควินที่เกาะอื่นๆ ทำไมร่างของคุณถึงโปร่งแสงจังอะ
ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่ดูเหมือนว่าฉันจะจางหายไป ฉันอยู่ที่นี่มานานเกินไปหรือเปล่านะ ฉันอยู่ที่นี่กับแจ็คเพื่อนของฉัน แต่ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหนแล้ว ที่แจ็ควิ่งสายมือของเขาผ่านฉันไปในขณะที่ฉันค่อยๆโปร่งแสง
ไม่นะ ไม่นะ ทำไมนายพูดเยอะจังอะ คอสเตอร์นายพูดเยอะเกินไปแล้วนายรู้ไหมว่าเสียงนายมันยากแค่ไหนอะ
เขาน่าจะอยู่แถวๆนี้ ไม่ก็ที่ไหนสักแห่ง คุณช่วยหาแจ็คให้ฉันได้ไหม โอ้ยพูดมาก ถ้าคุณพบฉันจะบอกคุณว่าฉันรู้อะไรเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้บ้าง
แน่นอนฉันจะพยายามตามหาเขา
ฉันสงสัยว่าสุนัขของฉันแจ็คอยู่ที่ไหน
เฮ้ยเหนื่อยเหลือเกิน